ทุกคนเคยมีอะไรที่โตมากับเราไหมครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟัง
รับอะไรดีจ๊ะลูก
เฮ้อ แม่ให้ค่าขนมเรามาสิบบาท จะซื้อลูกชิ้นกินหรือเก็บไว้ก่อนดีนะ งั้นเราเก็บไว้ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อบอย ผมเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง ผมได้เป็นสภานักเรียน และผมรักการออกกำลังกาย และผมมีแลคตาซอยเป็นคู่หูอยู่เสมอ และแล้วผมก็ได้เป็นนิสิตคณะนิเทศศาสตร์ ผมก็ยังมีแลคตาซอยที่ยังคอยเติมพลังให้อยู่ตลอด ตอนนี้ผมได้ทำงานเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่คอยตรวจเช็คการถ่ายทำและการทำงานต่างๆในกองถ่าย พอผมเหนื่อยผมก็แค่หยิบแลคตาซอยขึ้นมาดื่ม ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมโตมากับอะไร
ห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กไหนก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย